สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก ATFX นะครับ วันนี้เรามีประเด็นกันอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ตี 1นะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับ FED นะครับ เดี๋ยวคุณเพื่อนจะมาเล่าให้ฟังนะ แล้วก็มีอัปเดตเกี่ยวกับ น้ำมันนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับคู่สกุลเงินปอนด์นะครับ แล้วก็ราคาทองคำนะครับ ทีนี้ครับในหัวข้อข่าวในวันนี้นะก่อนที่เราจะไปใน ส่วนรายละเอียดของหัวข้อข่าวนะครับ วันนี้เรามีข่าวที่ น่าสนใจนะหลาย ๆ หลาย ๆ ข่าวด้วยกันที่ประกาศไปตอนเช้าแล้วนะครับ ก็จะมี เรื่องรายงานนะครับ รายงานน้ำมันดิบคงคลังนะครับจาก API นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมีรายงานน้ำมันดิบคงคลังเหมือนกันนะครับ จาก EIA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนตี 5:45ครับมีประกาศไปแล้วนะเป็นบัญชีเดินสะพัดนะ current account นะครับของนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งออกมาน้อยกว่าก่อนหน้านะครับนะแต่ว่ามากกว่าคาดการณ์นะก็ส่งผลเสียนะต่อคู่เงินนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็ตอน 7 โมงครับมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับจาก Westpac นะครับเดือนมิถุนายนนะครับ นี่ไม่มีคาดการณ์นะแต่ว่าตัวเลขที่ออกมาครับน้อยกว่าเดิมนะ น้อยกว่าเดิมใช่นะต่อจากติดลบ 5.6 นะครับเหลือติดลบ 4.5 นะครับ ส่งผลดีต่อคู่สกุลเงินออสเตรเลียนดอลลาร์นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าตอนช่วงบ่ายจะถึงช่วงค่ำเนี่ยตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ก็จะมีดัชนีภาคการ ผลิตนะครับอุตสาหกรรมนะเทียบรายเดือนนะของเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ของสหภาพยุโรปครับดุลการค้าของสหภาพยุโรปนะครับ ที่กำลังจะประกาศตอน 4 โมงเย็นนะครับ ตอน1ทุ่ม15 นาทีครับจำนวนที่อยู่อาศัยที่เริ่มสร้างนะครับของเดือนพฤษภาคมของแคนาดานะครับ คาดการณ์ออกมาว่าน่าจะน้อยกว่าเดิมนะครับ จากก่อนหน้านะจากครั้งก่อนจากก่อนหน้านะครับ อยู่ที่ 267,000นะ267,000ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งจาก267,000 รายการนะครับนะตอนนี้คาดการณ์ออกมาว่าน่าจะน้อยกว่าเดิมอยู่ราวๆ250,000 50,000 รายการนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับดัชนีค้าปลีกพื้นฐานนะครับนะ core retail sales แล้วก็ retail sales นะครับราคาส่งออกเทียบรายเดือนนะครับ ดัชนีภาคการผลิตนะในเขตรัฐนิวยอร์กนะครับนะแล้วก็ยอดค้าปลีกเทียบรายเดือนนะครับ นี่คือตอนทุ่มครึ่งนะเกี่ยวกับอเมริกาหมดเลยนะครับ ตัวเลขคาดการณ์ส่วนใหญ่นะครับออกมา กลางๆนะครับนะอย่างตัวเลข ค้าปลีกพื้นฐานนะครับ ออกมาคาดการณ์ออกมาว่าจะมากกว่าเดิมนะส่งผลดีต่อคู่สกุลเงินดอลลาร์นะครับ ราคาส่งออกนะครับออกมามากกว่าเดิมนะครับ ดัชนีราคาสินค้านำเข้านะครับ ออกมาน้อยกว่าเดิมนะครับ จากก่อนหน้า 2.9 นะครับ แล้วก็คาดการณ์ออกมาแค่ 1.1 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยอดค้าปลีกครับ ยอดค้าปลีกโดยรวมนะครับ คาดการณ์ออกมาว่าน่าจะน้อยกว่าเดิมนะจาก 0.9 ตอนนี้เหลือ 0.2 นะครับ 2 ทุ่ม 15 นาทีนะครับก็เป็นคำกล่าวของ คุณ พานิต้านะครับของธนาคารกลางยุโรปนะครับตอน 3 ทุ่มนะครับมีสินค้าคงคลังในระบบธุรกิจนะครับมีสินค้าคงคลังนะในกิจการค้าปลีกไม่รวมธุรกิจรถยนต์นะครับ2อันนี้นะครับมีคาดการณ์มาว่าน่าจะน้อยกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ยอดน้ำมันดิบคงคลังนะครับที่คาดการณ์ออกมาว่าน่าจะน้อยกว่าเดิมนะครับ ก็คือน่าจะติดลบนะฮะ 1.3 ล้านบาร์เรลนะครับจากที่ก่อนหน้าครับมีอยู่ในสต็อก 2 ล้านบาร์เรลนั่นเองนะครับทีนี้ครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตอนตี 1นะครับมีประกาศนโยบายทางการเงินจาก FED นั่นเองนะครับเนี่ยรัวๆเลยนะครับจนถึง ราวๆตี 3ของบ้านเรานะครับเพราะนั้นนะครับใครที่มีออเดอร์อยู่ที่เกี่ยวกับคู่สกุลเงินดอลลาร์นะครับหรือว่าเทรดกับเกี่ยวกับดัชนีหรือว่าเทรดหุ้นนะหุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับระวังให้ดีนะครับตอนช่วงเวลาตี 1ของวันนี้นะครับทีนี้ครับเรามาดูข่าวที่ผมหามากันบ้างนะครับ API นะครับประกาศสต็อกน้ำมันดิบนะครับ เพิ่มขึ้นนะอันนี้ API รายงานนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ 736,000 บาร์เรลนะครับ จากที่คาดการณ์ว่าน่าจะลดลง 1.2 ล้านบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับEIA นะครับที่จะประกาศตอน 3 ทุ่มครึ่งวันนี้ก็อาจจะพลิกโผได้นั่นเองนะครับอาจจะส่งผลดีกับ ราคาของน้ำมันนะครับซึ่งน้ำมันนะครับตอนนี้นะครับ WTI นะครับปิดตัวนะครับปิดตัวราคานะอยู่ที่116นะครับแล้วก็ Brent อยู่ที่119นะครับในข่าวนี้นะครับบอกว่า ส่วนตัวของ OPEC นะครับคาดการณ์นะครับว่า ราคาน้ำมันนะครับยังคงพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่า ในปี 2022 นี้นะครับจากการประชุมนะครับ OPEC คาดการณ์ว่า demand ในการใช้น้ำมันจะมากกว่าก่อนที่จะ เริ่ม มีการระบาดของโคโรนาไวรัสอีกนะครับแล้วก็ประกอบกับนะครับในตัวของ supply นะที่จะลดลงไปนะครับเนื่องจากว่าเกิดการลุกลานนะครับเกิดการลุกลาน จากรัสเซียนะครับนะอันนี้ก็จะทำให้กำลังการผลิตนะครับของน้ำมันทั่วโลกเนี่ยลดลงไปนะครับ นะแล้วก็มองว่าการเติบโตนะครับการเติบโตของ supply นะชะลอตัวในปีหน้าด้วยนะฮะก็คือปี 2023 นะครับอันนี้ก็ แล้วก็ตัวราคาน้ำมันนะครับที่พุ่งสูงนะครับจะเป็นตัว ผลักดันให้อัตราเงินเฟ้อนะครับมันพุ่งสูงขึ้นไปนะทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายงานนะครับจากรอยเตอร์นะครับ ทีนี้ครับราคาทองคำนะครับราคาทองคำเนี่ย มีการปรับตัวลดลงมานะครับนะ2วันติดต่อกันแล้วนะครับปิดตัวอยู่ที่ 1,810 เหรียญนะครับเนื่องจากว่ามีความกังวลด้วยเช่นกันนะจากการที่ FED จะเข้าไป action เพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับนะข่าวสุดท้ายก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับออสเตรเลียครับ คุณแอนโทนีนะครับอันบาเนซีนะครับนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียครับ จะ มีการเข้าไปพูดคุยนะครับกับนายพลของทางฝั่งจีนนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับในเรื่องของการยกเลิกนะครับมาตรการการคว่ำบาตรนะคือตอนนี้นะครับจีน ได้ทำการคว่ำบาตร ออสเตรเลียอยู่นะครับเนื่องจากว่า จีนกล่าวหาว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการนะครับในการแบนนะครับในการแบนจีนในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ 5G จากหัวเว่ยนะครับแล้วก็แบนในเรื่องของ มีการเรียกร้องนะครับให้สืบหาต้นตอของโคโรนาไวรัสนะแล้วก็ชี้เป้ามาที่จีนด้วยนะครับก็เลยเกิดการแบนกันเกิดขึ้นนะแล้วก็ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกนะในรอบ3ปีที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะครับนะแล้วก็ทำการซื้อขาย กันต่อนั่นเองนะครับนะส่วนเรื่องของข่าวอื่นๆนะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณปื้มนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณหนุ่มมากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ตลาดกันในเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FED นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความผันผวนในตลาดสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เวลาตี 1นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ FED ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยมาแล้ว 2 ครั้งในปีนี้นะครับ ก็คือ เดือนมีนาคมอยู่ที่ 0.25% นะ แล้วก็เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 0.5% แต่ ขณะว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยโดยเฉพาะตัวเลข CPI ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับ มันปรับขึ้นจากสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สงครามนะครับ แล้วก็ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่มันแพงขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันทำให้ราคาสินค้าและบริการของ ธุรกิจต่าง ๆ ในสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฟดก็เลยมองว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีทางหนึ่งสำหรับการแก้ปัญหานะครับ โดยการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยเฟดได้แสดงท่าทีว่าจะปรับขึ้น 0.5% ในการประชุมครั้งนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเลขมันออกมาเรียกได้ว่าค่อนข้างแย่เลย แล้วก็ผิดคาดกับนักลงทุนนะครับ ก็มีโอกาสที่เฟดเนี่ยจะปรับมุมมองการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะจาก 0.5% เป็น 0.75% ซึ่งถ้าเราดูจากการวิเคราะห์หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs นะครับเขาชื่อคุณแจนเฮซิอุตเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs เขาระบุในรายงานที่ออกมาก่อนเฟดจะประชุมในวันนี้เนี่ยว่ามีโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมรอบนี้และการประชุมรอบถัดไปในเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับ ส่วนเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะขึ้นเพียง 0.25 หรือว่า 0.50% นะเพื่อที่จะรักษาสภาวะเงินเฟ้อให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ดอกเบี้ยของ FED เนี่ยจะปรับขึ้นไปอยู่ถึง 3.25 ถึง 3.50 จากปัจจุบันนะที่อยู่เพียงแค่ 0.75 ถึง 1.00 นะครับอย่างไรก็ตามนะถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ย FED เขาปรับขึ้น ดอกเบี้ย 0.75 หรือ 0.5% ก็ตามเนี่ยวันนี้ผมได้ทำรูปภาพพิเศษนะครับซึ่งเป็นรูปภาพที่คาดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อการวิเคราะห์ตลาดไว้ให้นะครับผมแบ่งเป็น3เคสด้วยกันวันนี้ก็คือกรณีที่1เนี่ย FED ปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ตามคาดการณ์ครั้งแรกคำว่าตามคาดการณ์ครั้งแรกคือก่อนที่ตัวเลข CPI ในวันศุกร์นี้จะออกนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมีโอกาสที่ US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะแข็งค่าขึ้นในช่วงแรกที่ประกาศนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะอ่อนค่าลงนะครับจากความผิดหวังของตลาดเนื่องจากว่าตอนนี้เขาเกรงว่าน่าจะขึ้น 0.75 นะครับอันนี้ก็เลยอาจจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่า 0.5 เนี่ยอาจจะยับยั้งตัวเลขเงินเฟ้อไม่อยู่นะครับแต่สำหรับตัวอื่นนะที่ตรงข้ามกับ US ดอลลาร์อย่างเช่นทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวลงระยะสั้นแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับเนื่องจาก นักลงทุนก็ยังคงมองว่าโอเคในการปรับดอกเบี้ยเพียง 0.5 เนี่ยมันยังไม่สามารถแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้ถูกไหมครับพอเงินเฟ้อมันยังอยู่เนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็จะเป็นตัว safe haven หรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนนิยมเข้ามาถือกันนะสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีหลักในตลาด Wall Street นะครับก็อาจจะปรับตัวลงระยะสั้นแต่ว่าก็อาจจะคลายความกังวลในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังจากที่ FED ประกาศดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.5% ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือประเด็นแรกส่วนประเด็นที่2เนี่ยอันนี้เรียกได้ว่าตอนนี้นะเรียกว่าเข้าวินที่สุดหรือว่าเป็นไปได้ที่สุดเลยก็คือปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมครั้งนี้ซึ่ง ตามคาดการณ์ของตลาดณปัจจุบันหลังจากที่ประกาศตัวเลข CPI ในวันศุกร์ไปนะครับหลายๆสำนักไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs Swissquote Barclays นะครับหรือว่าธนาคารใดๆก็ตามเนี่ยก็เก็งไว้ว่า FED จะขึ้น ในระดับ 0.75% ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยก็มีโอกาสว่า US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะแข็งค่าขึ้นได้นะครับเพราะว่าการปรับขึ้นครั้งนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ตามที่ตลาดคาดหวังด้วยแล้วก็อาจจะสามารถยับยั้งตัวสถานการณ์เงินเฟ้อได้นะครับส่วนราคาทองคำนะครับก็อาจจะปรับตัวลงเนื่องจากว่าโอเคเรามองว่าขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะและเงินเฟ้อน่าจะน้อยลงประกอบกับประเด็นการโดนกดดันในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของ FED อีกก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงได้พอสมควรเลยนะครับส่วนดัชนีตลาดวอลสตรีทเนี่ยก็อาจจะ เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงต่อนะเพราะว่า อาจจะมีความกังวลในเรื่องของ สภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับในเมื่อมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต้นทุนต่างๆหรือว่าการกู้ยืมต่างๆนี่ก็ต้องใช้จำนวนเงินที่มากขึ้นนะครับนักลงทุนก็เลยอาจจะกังวลตรงนี้ได้นะและประการสุดท้ายครับอันนี้ เผื่อไว้เฉยๆนะครับเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็คือการที่ FED เนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อมันค่อนข้างเยอะเนาะแต่อันนี้ผมเผื่อไว้กรณีที่เกิดว่ามันมีสภาวะที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับหรือว่าช็อคตลาดนั่นเองถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทองคำน่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับจากการเป็น safe haven ที่ต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อรวมทั้งดัชนี Wall Street นะครับอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองเนื่องจากคลายความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยที่อาจเกิดขึ้นจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของ FED นั่นเองนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ตอนเทรดนะแนะนำว่าอย่าใจร้อนนะครับรอดู price action ในตลาดก่อนว่าตลาดเขาเล่นกันไปในทิศทางไหนนะครับหรือถ้าใครไม่มั่นใจก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นกรณีศึกษาแล้วก็นั่งดูราคาไปก่อนนะครับเพื่อใช้ในการเทรดครั้งต่อไปนะแล้วก็สำหรับข่าวถัดไปนะครับอันนี้ผมขอเสริม นิดนึงนะครับอันนี้เป็นตัว ปอนด์นะครับเมื่อวานเนี่ยมีข่าวออกมานะครับสำหรับตัวปอนด์เนี่ยเรียกได้ว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะโดยเฉพาะตัวเลขของภาคแรงงานนะครับก็มีทั้งอัตราว่างงานที่มันยังคงไม่ดีนะครับแล้วก็การขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกก็ถือว่ายังไม่มีสัญญาณที่จะฟื้นตัวได้เท่าไหร่นะครับถ้าเราดูจากเงินปอนด์นะเทียบกับเงิน US ดอลลาร์เมื่อวานจะเห็นว่าราคานะครับเขาได้ทำ new low นะครับหรือว่าทำ low ใหม่นั่นเองในรอบ 2 ปีเลยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนกดดันต่อไปเรื่อยหากวันนี้ FED ขึ้นดอกเบี้ยในระดับตามที่ ตลาดคาดหวังนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากราคาทองคำแล้วเนี่ยก็อาจจะมีตลาดคริปโตเคอเรนซีที่ปรับตัวลงมาอยู่นะครับถ้า FED ขึ้นดอกเบี้ย ใน rate ที่ตลาดคาดหวังเนี่ยตัวคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะโดน ผลักดันราคาลงไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงสกุลเงินต่างๆที่ cross กับ USD ด้วยเช่นยูโรเทียบดอลลาร์นะครับที่ก็ปรับตัวลงเช่นกันนะครับยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วก็ตัวอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครที่มีออเดอร์นะครับก็พยายาม money management ดีๆนะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้ขอบคุณครับ